อยู่ไปไทยเกา
สวัสดีค่ะ วันนี้หนาวมากนะ หิมะตกนะคะ ก็เลยมาส่งโซจูนคนเดียว รีบมารีบกลับ โซจูนนั่งอยู่ในรถเข็นนะคะ ดูหิมะตกเมื่อคืนนะคะ อากาศหนาวมาก ลมก็แรง หิมะหิมะ หนาวมากมาย ไม่อยากเอาคังจูนมา เดี๋ยวกลัวเป็นหวัดนะคะ ก็เลยให้ยุนนาอยู่กับน้อง ต้องรีบไปมารีบกลับ มีกระเป๋าด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็ของโซจูนสีเหลือง
눈 온 거 봤어요, 서준아? 어, 마스크가 막 벗겨졌네. 아우, 네, 어머니.
เนี่ย
서준아, 일로 와보세요. 서준이 이쪽으로. 서준아, 여기, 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 일로 와보자.
이름 어디?
선생님이랑 보자. 여기, 여기 서준이 자리예요. 여기 서준이 사진 있네. 서준아, 일로 와봐. 한번 볼까? 서준이 여기 한번 볼까? 여기 누구예요? 서준이 자리. 여기에 신발 놓을 거예요. 신발, 알겠지? 네, 다녀오겠습니다. 네, 다녀오세요.
แน่รับโซจูนกันนะคะ เอาคังจูนไว้ด้วยลมแรงมาก เออชีวิตแม่ลูกอ่อน สงสารหนาว ไปรับโซจูนนะคะ กลับบ้าน เอารถเข็นไว้ที่โรงเรียน เดี๋ยวก็ต้องได้เข็นนะ เข็นโซจูนอีก ตอนนี้ก็รับเด็กชายโซจูนแล้วนะคะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ <laughs> ทั้งเข็นทั้งอุ้มนะคะโซจูน오늘재밌어? 재밌어요? เอ๊ะหิมะกำลังตกนะคะ ตกหนักมากเลย กำลังไปแบบซื้อของกับน้องยุนนานะคะ ติดไฟแดง มีของเด็กด้วยนะถุงมือเด็กโอ้ยถุงมือของเด็ก
천 원이야, 딱 천 원.
เห็ดนะคะอ๋อเห็ดนี้ด้วยทำเจนจังจีแกให้อยู่นะอันนี้โสมนะคะโสมที่เกาหลีคือแบบราคาไม่แพงเลยนะคะร้อยกว่าบาทอันนี้เนาะอันนี้ราคาประมาณสามร้อยบาทนะคะก็จะได้สี่หัวใส่ต้มไก่นี่นะคะเมียชินอีโรชิบโออิลคือกุ้งนะคะกุ้งเซอูนะจ๊ะอ๋ออันนี้แหละดูเยอะสุดระวังนะเอาปลาอากูไปให้เข้าบ้านเอานี้ให้โซจูนนะคะบำรุงโซจูนหน่อยตกหนักมากเลยนะคะซื้อมาเยอะซื้อกล้วยมาด้วยนะคะกล้วยให้เด็กๆกล้วยลดราคามันแบบเหี่ยวแล้วเดี๋ยวจะเอาทำเค้กกล้วยหอมไว้ให้โซจูนกินนะคะแต่ว่าแม่คงกินไม่ได้อันนี้นี่นะคะเป็นเอ่ออะไรนะถั่วงอกแล้วก็ซื้อกุ้งมาด้วยนะคะนี่ก็ซื้อไก่แบบไปแบบลดราคาก็จะได้แบบลดราคานะคะไก่ไปทำกับข้าวให้บ้านแล้วนี่ก็ปลาอากูนะคะปลาเหนียวเหนียวเนาะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะเพราะว่าพ่อบ้านกินคนเดียวอย่างเงี้ยอากูอันนี้เป็นไอ้นี่นะคะเอาไว้กินหมูกระทะพวก
잘 먹겠습니다.
우와.
감자 안 먹어?
네. 감자도 근데 있잖아, 야채잖아.
응?
감자 야채잖아.
기다려.
근데 왜 안 먹어? 감자 야채인데. 응? 응?
왜 나 다이어트 해야 돼?
응?
나 다이어트 해야 돼?
아니?
근데 왜 감자 먹으래?
야, 몸에 좋으니까 먹는 거지. 다이어트에만 감자 먹는 거야? 버섯은 왜 먹어?
버섯은 내가 좋아하는 거네.
감자는?
감자는 내가 싫어하는 거네.
왜 싫어? 오늘 피아노 가서 뭐 배웠어?
일단 피아노하고 선생님이 올리브 하라고 해가지고 올리브 했는데 피아노 하고 계열 공부한다고 했는데 내일 하래.
뭐를?
계열 공부. 도레미파솔라시도 이렇게 적는 거. 언니, 아니 선생님이 막 동그라미 치, 치는 데에서 도레미파솔라시. 응. 많이 아는데 계속 까먹어서 안 돼.
또 까먹어? 잘 기억해야지. 모르는 거 있으면 물어봐야지.
그런 거 있으면 물어봐요. 오늘은
응.
할 수 모른다고 했는데 할 수 있다고 해가지고 다 알려주라.
야, 못 먹어, 먹지 마.
답. 답을 다 알려주네요.
조금씩 먹어야지.
อร่อยไหมคะ
아니야, 가. 아빠,
응?
아빠는?
뭐 아빠는 아까 알로에 캅했어.
했어? 응, 응,
빨리 해봤어.
우리 들어야 돼.
음.
해.
했잖아. 그거.
아까, 음, 이렇게 했잖아. 아까, 음.
빨리 먹어.
알레 발표해야지 우리 못 봤는데. 안 들렸어. 엄마! 아빠 안 했지? 안 했대잖아.
했어, 방금.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.